วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อเวลา 15.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายนิรันดร์ ใจป้ำ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก พร้อมด้วยทีมงานว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสามโคก เขต 1 และเขต 2 ขึ้นรถแห่แนะนำตัวในเขตเทศบาลตำบลสามโคก ด้านนายนิรันดร์ ใจป้ำ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ซึ่งเป็นวันดีตรงกับวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2564 กระผมจึงได้นำทีมงานว่าที่ผู้สมัครสมาชิก สภาเทศบาลตำบลสามโคก หรือสท.เขต 1 และเขต 2 ขึ้นรถแห่แนะนำตัวรอบเขตเทศบาลตำบลสามโคก เริ่มต้นที่หมู่บ้านสุภาพรไปตามถนนปทุมธานีเสนา จากนั้นเข้าถนนตามสายหลักต่างๆและเข้าตามหมู่บ้านในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลสามโคก เพื่อแนะนำตัวให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณเทศบาลตำบลสามโคกได้รู้จัก และเดิมทีผมทำงานเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกอยู่แล้ว ได้เล็งเห็นงานที่ต้องสานต่ออย่างไร จะทำให้ดีที่สุด ผมจะได้นำทีมงานทั้งหมดเข้ามาพัฒนาในพื้นที่เขต เทศบาลตำบลสามโคกให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ในนามกลุ่มรักตำบลสามโคก มีสโลแกนว่า ใส่ใจงานใกล้ชิด เกาะติดประชาชน และฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสามโคก อย่าลืมในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 08.00 น. ถึง 17.00 น. ขอให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสามโคก ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาในเขตเทศบาลตำบลสามโคก อย่าลืมโปรดเลือกนายนิรันดร์ ใจป้ำเบอร์ 1 ทั้งเขต 1 และเขต 2 ยกทีม เพื่อจะมาพัฒนาเขตเทศบาลตำบลสามโคก ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป สหรัฐแก้วตารายงาน